สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันนะคะครูภัครรักจำ
ครับผมผมออกิจคลิปหน้ากรอบครับผม
ค่ะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 4.1 นะคะ
4.1 ครับ
ซึ่งเป็นในเรื่องของแผนรายได้ ซึ่งเป็นรายได้ข้อแรกนั่นคือข้อว่า
ครับ Building Bonus ครับผม นะครับ
Building Bonus คืออะไรคะ
คือจริงๆแล้ว Building Bonus นะครับเป็นรายได้นะครับจากการสร้างทีมนะครับทีนี้ในการสร้างทีมเนี่ยแบบไหนครับครูภัคถึงจะเรียกว่าการสร้างทีม
ค่ะ ก็คือการที่เราเป็นสมาชิกเป็นแบบ Pacer นะคะ
ครับผม
แล้วเราก็ไปแนะนำบอกต่อนะคะ ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราก็สมัครมาเป็นแบบ Pacer คือซื้อสินค้าครบ 120 MP แค่นี้นะคะ
ครับผม
เราก็จะมีสิทธิ์รับรายได้จากข้อ Building Bonus
ครับผม
โดยจะแบ่งออกเป็นชั้นต่างๆ
ครับผม ในข้อ Building Bonus เราสามารถรับรายได้ทั้งหมด7ชั้นนะครับ7 ชั้นแต่ทีนี้เราจะมาขยายความก่อนเนาะครูภัคว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
คำว่าชั้นเนี่ยเขาคิดกันยังไงนะครับชั้นที่1คืออะไรครับครูภัค
ค่ะ คือสมมติว่าดิฉันสมัครนะคะแล้วไปแนะนำบอกเพื่อน
ครับผม
เพื่อนสมัครเป็น JP หรือเป็น Pacer นะคะ
ครับผม
เราก็จะเรียกคนนี้ว่าชั้นที่ 1พอชั้นที่1ไปแนะนำคนต่อไปเขา
ครับผม ครับผม
เป็นชั้นที่1ของเขาแต่จะเป็นชั้นที่2ของเรา
ครับผม ครับผม
ซึ่งแต่ละชั้นก็จะแนะนำกันไปเรื่อยๆก็จะเป็นชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น6ชั้น 7
ครับผม ครับ ครับผมแต่ใน Building Bonus เนี่ยเราจ่ายแค่7ชั้น
ใช่
นะครับจะมีการแนะนำ
8 9 10ก็ไม่ได้
8 9 10 ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเราจ่ายแค่7ชั้นใน Building Bonus
ใช่ นะคะ
แล้วก็ในส่วนของข้อ Building Bonus เนี่ยเราจะมีตำแหน่งนะครับเข้ามากำกับด้วยในการจ่ายแต่ละชั้นถูกไหมครับครูภัค
แล้วแต่ละชั้นได้กี่เปอร์เซ็นต์ยังไงคะ
ใช่แล้วครับชั้นที่1นะครับจ่ายที่ 25%
25%
นะครับชั้นที่2กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
10% ค่ะ
ชั้นที่2 10% ชั้นที่3 4 5 จ่าย
3 4 5 จ่ายที่ 15% ชั้นที่6
15% และ
7
ครับผมจ่ายชั้นละ 10%
รวมเบ็ดเสร็จ
100%
แล้วตรงนี้เอาตรงไหนมาจ่ายคะ
นะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะครับนี่คือส่วนแบ่งจาก GP ที่เจ้าของแบรนด์และร้านค้าบริการต่างๆได้มอบให้กับมูมอนะครับจำได้ไหมที่เราเคยคุยกันไว้นะครับ
ค่ะ
20% โดนหักออกไปเพื่อเป็นค่า operation ให้กับแอปนะครับเหลืออีก 80%
ค่ะ
นะครับเอามาทำเป็น
ก็มาแปลงเป็นคะแนน
100% ใช่ไหมครูพัก
เพราะฉะนั้นถูกต้องค่ะ ตรงนี้ค่ะ ทุกการซื้อสินค้าและบริการจะมีคะแนนอยู่ นั่นแหละค่ะ ทุกคะแนนทุกการซื้อปุ๊บจะแบ่งออกจะตั้งเป็น
ครับผม
100% ทันทีแล้วก็จะถูกแบ่งออกเป็นชั้นต่างๆแล้วก็มาดูว่าเรามีคุณสมบัติในการรับรายได้ได้กี่ชั้น
ถูกต้องครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
และสมาชิกคนนั้นๆอยู่ชั้นไหนเรา
ถูกต้องครับนะครับ
แค่นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า 25% ไม่ใช่จากยอดขายนะคะ จากคะแนนค่ะ
ใช่แล้วครับ
1คะแนนเท่ากับ 4.35 บาท
4.35 บาทนะครับทีนี้เรามาดูอย่างที่ผมบอกว่ามีตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวข้องในข้อ
โอเค
Building Bonus เพื่อกำกับว่าเราจะได้กี่ชั้นนะครับตำแหน่งแรกเขาเรียกว่าตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
JP หรือว่า Junior Pacer นะครับ
ทำยังไงคะถึงจะได้เป็น JP
การที่เราจะเป็น JP หรือ Junior Pacer ง่ายมากครับอย่างที่เราเคยคุยกันคือจิ้มสมัครนะครับในแอปว่าสมัคร
ค่ะ
Pacer เสร็จแล้วเราซื้อสินค้าอะไรก็ได้ครับรวมคะแนนนะครับให้ได้120
ค่ะ
MP ถูกไหมครับครูพักไม่ว่าจะเป็นการซื้อครั้งเดียวหรือ
ค่ะ
สะสมก็ได้นะครับภายใน 1เดือนปฏิทินนะครับก็เป็น JP แล้ว
สะสมก็ได้นะคะ ค่ะ ครบ พอครบ120 MP ก็จะเป็นตำแหน่ง
ใช่แล้ว
JP เลย
ถูกต้องครับ
ซึ่ง
พอเราเป็น JP ปุ๊บเราจะได้เท่าไหร่ครับกี่ชั้น
3ชั้นค่ะ
ว้าว 3 ชั้น
ชั้นที่ 1 25ชั้น2 10ชั้น 3 15แต่ถ้าชั้น3ไปแตกชั้น4ชั้น5ชั้น6ไม่มีสิทธิ์ได้รับนะคะเพราะตำแหน่งของเราอยู่แค่
ครับผม ถูกต้องครับ
JP
รับได้แค่
3 ชั้น
3 ชั้น
ต่อให้มีคนใหม่เกิดขึ้นมากมายเราก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับ
ใช่แล้ว
แต่ถ้าเราอยากรับชั้น4ชั้น5ต้องทำไงคะ
นะครับ ก็ขึ้นไปอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเรียกว่า SP ตำแหน่งที่2คือ SP ก็คือ Senior Pacer ทำยังไงครับเราถึงจะขึ้นเป็น SP ได้ครับครูพัก
ง่ายๆเลยนะคะแค่เราไปแนะนำบอกต่อให้กับคนที่เรารักนะคะสมัครเป็น
ครับผม
JP 120 MP ครบ5คนนะคะครบ5คนติดตัวครบ5คนนะคะ
ครับผม ครับผม
เราแค่นี้นะคะเราก็จะมีคุณสมบัติในการเป็น SP ที่จะสามารถรับรายได้ได้ถึง5 ชั้น
ครับผม 5 ชั้นนะครับ
นะคะชั้น1 2 3ได้รับไปแล้ว4 5ได้รับมาอีกนะคะแต่
ครับผมครับก็อีกชั้นละ 15% เนาะนะครับ
ชั้นละ 15% แต่อย่างที่บอกชั้น5ไปแตะ6แต่7ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเพราะคุณสมบัติเราไม่ถึง
ก็ไม่มีสิทธิ์รับ เราได้รับแค่5ชั้นในเรื่องของ SP ตำแหน่งที่เราอยู่ถูกไหมครับทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะรับให้มันครบเลย7ชั้นก็อีก2ชั้นก็คือเราต้อง
แล้วตำแหน่งต่อไปล่ะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะอัพสถานะตัวเองหรือว่าเลื่อนสถานะของตัวเองในตำแหน่งเพิ่มขึ้นนะครับจาก SP เป็น
EP
EP นะครับ
นะคะหรือ
Executive Pacer
Executive Pacer นะคะตรงนี้นะคะเราก็สามารถทำคุณสมบัตินี้ได้3วิธี
ครับผม ครับผม
วิธีที่1คือ
วิธีที่1นับตั้งแต่วันที่เราเป็น JP นะครับไป30วันครูพักถ้าเราสามารถแนะนำคนใหม่หรือว่า JP นี่แหละครับได้ครบ15คน
ติดตัว
ติดตัวเราคือเราแนะนำเองครับ15คนนะครับเราก็ขึ้นเป็น
ครบ 15
EP ได้เลยนะครับแล้วเงื่อนไขที่2ล่ะครูพักทำยังไง
EP ทันทีเลย ค่ะเงื่อนไขที่2นะคะถ้าเกิดภายใน30วัน30วันนับจากวันที่เราสมัครนะคะอย่างเช่นวันนี้วันที่
ใช่แล้ว ครับผม
20ตีเป็น20เนาะก็20เดือนนี้นับไปที่ประมาณ19เดือนหน้านะคะไม่ใช่ปฏิทิน
ครับ ครับผม ไม่ใช่ปฏิทินครับ
ครบนะคะถ้าเกิดภายใน30วันเราไม่สามารถทำให้ได้ครบ15นะคะ
ใช่แล้ว
บริษัทก็ไม่ตัดทิ้งนะคะก็ยืดระยะเวลาให้ไม่จำกัดเลยแต่ขอเพิ่มจำนวนคนจาก15คนเป็น25คน
ครับ ครับ 25คน
แค่นี้นะคะเราก็จะสามารถขึ้นตำแหน่งเป็น EP ได้
ว้าวนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเงื่อนไขหรือว่าวิธีการที่2ที่จะขึ้นตำแหน่ง EP นะครับ
วิธีที่3ล่ะคะ
ส่วนวิธีที่3ง่ายมากเลยนะครับเราไม่ต้องไปสนใจว่าเราแนะนำได้ทั้งหมดกี่ JP นะครับให้เราสนใจแค่ว่าภายใต้โครงสร้างหรือว่าภายใต้ทีมงานของเราครูพัก
ค่ะ ค่ะ
มี SP ทั้งหมดนะครับครบ3สายงาน แล้วหรืออย่างคำว่า3สายเนี่ยคือต่างสายงานนะครับสายที่1มี SP ไหมตรงไหนก็ได้นะในสายที่ 1 ไม่จำเป็นครับชั้นที่เท่าไหร่ก็ได้ขอให้เป็น
ไม่จำเป็นต้องติดตัว
SP นับ1สายนะครับสายที่2ต้องต่างสายนะครับสายไหนก็แล้วแต่นะครับ
หนึ่งสาย ค่ะ
ตรงไหนก็ได้เป็น SP นับเป็น 2นะครับสายที่3ก็เช่นเดียวกันตรงไหนก็ได้ขอให้เป็น
ค่ะ
SP แค่3สายปั๊บเราขึ้นเป็น EP ได้เลยครับ นะพอขึ้นเป็น
ใช่ค่ะ
EP ปุ๊บเราก็รับได้กี่ชั้นครับครูพัก
7ชั้นค่ะ
7ชั้นเลย
ก็รับชั้นที่6กับที่7เพิ่มอีกชั้นละ 10%
ว้า วถูกต้อง ถูกต้องครับ
รวมเป็น 100% เลย
รวมเป็น 100% ว้าวนะครับ
นะคะสุดยอดมากเลย
สุดยอดมากเลยนะครับทีนี้วิธีการคิดรายได้ล่ะครูพักเขามีวิธีการคิดยังไงอะชั้นที่1เราจะได้เท่าไหร่ชั้นที่2ยังไงแบบไหนครับวิธีการคิด
อ่าฮะ ง่ายๆเลยนะคะง่ายๆเลยค่ะก็เอาจำนวนคนที่อยู่ในชั้นนั้นๆนะคะขึ้นอยู่กับว่าเขาอยู่ชั้นไหนเอาจำนวนคนคูณด้วย120 MP นะคะ
ครับผม ครับ ครับผม ก็คือคุณได้คะแนน
คะแนนที่เขาซื้อสินค้าและบริการนะคะคือขั้นต่ำอยู่ที่120 นะคะถ้าเขาเป็น JP ต้อง120
ของเขาโอเค 120 นะครับผม
MP นะคะตามเงื่อนไขเสร็จแล้วคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในชั้นนั้นๆอย่างเช่นชั้น1ก็เอาจำนวนคนอย่างเช่น10คน
ครับผม ครับผม
คูณ120 MP คูณด้วย
ครับผม
25% และคูณด้วย
ครับผม
4.35
4.35 คืออะไรครับ
ก็คะแนนนะคะ1คะแนนเท่ากับ 4.35 บาทก็มาแปลเป็นเงินบาท
อันนี้ คือค่าเงินตายตัวนะครับเวลาแปลงมาเป็นเงินบาทก็คือคูณด้วย
ใช่ค่ะ
4.35 บาททุกครั้งเพราะว่า 1.1 MP เท่ากับ 4.35 บาทนะครับ
ใช่นะคะก็ง่ายๆแค่นี้
ก็ออกมาเป็นรายได้ง่ายๆง่ายๆนะครับ
ชั้น2 ชั้น 3ก็เหมือนกันนะคะเราก็มานับดูว่าเราไม่จำเป็นต้องนับค่ะแต่ให้เรารู้เพราะระบบเขาคำนวณให้อยู่แล้ว
เหมือนกันครับ ใช่ ต้อง อัตโนมัติอยู่แล้วแค่เรารู้วิธีการเฉยๆเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีรายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็เอาจำนวนคนในแต่ละชั้นนะครับที่เรามีจริงคูณตามที่ครูพักบอกแค่นั้นเองง่ายมากนะครับนี่คือ
แต่ให้ ค่ะ ค่ะ ง่ายมากนะคะ
Building Bonus
ค่ะ Building Bonus ที่เป็นคนใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่เราได้เมื่อนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราได้เมื่อนั้นโดยจากที่เราแนะนำเองก็ได้หรือสมาชิกในทีมแนะนำก็ได้นะคะเราแนะนำเองก็จะอยู่ชั้น 1ถ้าสมาชิกในทีมแนะนำก็จะอยู่ชั้น2
ถูกไหม ครับ ถูกต้องครับ ครับ ถูกต้องครับ หรือว่า ถูกต้องนะครับ ถูกต้องครับ
3 2 3 4 5 6 7 เป็นแค่
ครับ2 3 4 5 6 7 ก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไป
ว่าอยู่ตรงไหนของเรานะครับก็คูณตามนั้นจริงๆที่เกิดขึ้น
ใช่แล้วก็มาดูตำแหน่งเราว่าเรามีคุณสมบัติในการรับรายได้ได้กี่ชั้น
ใช่แล้ว กี่ชั้นนะครับ
ซึ่งตำแหน่งพวกนี้นะคะ JP SP EP ขึ้นแล้วขึ้นเลย
ขึ้นเลยนะครับ
นะไม่มีลงนะคะไม่มีลงไม่มีร่วงแต่มีเงื่อนไขเพิ่มอีกนิดนึงคืออะไรคะการที่จะรับรายได้เข้า
ไม่มีร่วงนะครับครับผม ครับ
Building Bonus นี้
ครับผม
นะคะ เราจะต้องมีคะแนนส่วนตัว
120 MP นะครับทุกเดือนนะครับแค่นั้นเองแค่นั้นเองครับผม
ทุกเดือน ง่ายๆเลยเนาะ โอเค
นะสำหรับ EP นี้น่าจะครบนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
Building Bonus ครูพักนะครับสำหรับ EP หน้าเราจะคุยเรื่องอะไรครับ
ของในเรื่องของ Engage Bonus ซึ่งเป็นอะไรคะคร่าวๆนิดนึง
Engage Bonus เป็นรายได้หลักจริงๆเป็นรายได้ในข้อ2เนาะเป็นรายได้จากการที่ทีมงานของเราในข้อ
ค่ะ
Building นี่แหละนะครับใช้ชีวิตแล้วทีเนี้ย
ค่ะ เขาเข้าใจแล้ว
เขาเข้าใจแล้วว่าวันนี้ถ้าเกิดเขาจ่ายผ่านแอปมูมอของเราเนี่ย
เขาจะได้อะไร
เขาจะได้อะไรเพราะว่าจ่ายเท่าเดิมถูกไหมเราพูดตั้งแต่ EP นู้นเลยว่าซื้อของแอปมูมอของเราเนี่ยราคาปกตินะไม่ได้แพง
ค่ะ
บางตัวถูกกว่าด้วยครับถูกกว่าห้างด้วยซ้ำถูกไหมครูครับแล้ววันนี้ถ้าเขาซื้อกินซื้อใช้ผ่านแอปเขามีแบบนี้ได้ด้วยนะครับนี่แหละครับคะแนนทั้งหมดถูกไหมครูพักที่จะเกิดขึ้น
อืม อ่า อืม นะคะก็จะ
เอาไปไหน
ไปจ่ายในส่วนของ
นะ
Engage Bonus ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อใน
ถูกต้อง
EP หน้านะคะซึ่งเป็นคะแนนจากการที่เขาคนเก่าเอาง่ายคนเก่าเถอะคนเก่าเข้าใจ
ถูกต้องครับ ถูกต้องคนเก่าของเรานี่แหละ ครับผม
แล้วเขาซื้อซ้ำ
ถูกต้อง
จบนะคะเราก็เกิดได้รับรายได้แบบ
ครับ
Engage Bonus ซึ่งจะมีสิทธิ์ได้รับทุกๆเดือนเลย
ถูกต้องครับ ใช่แล้ว
เนาะก็
เป็นรายได้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ passive income
Passive Income นะคะหยุดทำรายได้ไม่หยุดนะคะ
เนาะ ถูกต้องครับ
นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ EP ที่ 4.1 นะคะในเรื่องของ Building Bonus คือการที่มีคนใหม่เข้ามาเราก็จะมีสิทธิ์ได้รับตามที่แจ้งไปเนาะ
4.1 นะครับ ใช่แล้วครับ
ก็ยังไงถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สามารถสอบถามผู้ที่แนะนำท่านมาหรือส่งคลิปนี้ให้กับท่านนะคะเขาจะอธิบายให้อย่างละเอียดมากขึ้น
สอบถาม ถูกต้องครับ ละเอียดเลยนะครับ
เนาะ
สำหรับ EP นี้ 4.1 ครับ
อือฮึ
Building Bonus นะครับผมกับครูภัคก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ
จ้ะ ค่ะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า
ใช่แล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ